ปฐมบทเมื่อนักล่าสังหารกลายเป็น นักล่ารับจ้าง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 21 ว่างเว้นเสร็จสรรพจากภารกิจเป็นเวลากว่าสัปดาห์แล้วนักล่ารับจ้างทั้ง 12 คนกับอเมริกันยศพันตรีอีก2คนมีแต่กินกับนอน มีบ้างบางครั้งในยามค่ำคืนที่ออกไปหาเสพสุขตามสถานบันเทิงเริงรมย์ในเขตนครหลวงเวียงจันทร์ของประเทศลาวในชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันทั้งในบริเวณที่พักทั้งนอกบริเวณที่พักทั้ง 12 คนพยายามไม่ทำตัวให้เด่นหรือให้ตกเป็นเป้าสายตาแก่ใครๆทั้งสิ้นทั้งนี้เนื่องจากพวกเขารู้ตัวดีว่าศัตรูนั้นมีอยู่ทั่วทุกหัวระแหงสมุนบริวารของฝ่ายคอมมิวนิสต์เกลื่อนกลาดเต็มเวียงจันทร์ไปหมดหากว่าไอ้พวกหัวแดงเหล่านั้นมันจะมีแสงออกมาจากหัวของมันทั่วกรุงเวียงจันทร์คงสว่างไสวไปหมด การมาของพวกนักล่ารับจ้างตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันการตายของเหล่าศัตรูโดยน้ำมือของพวกเขาแม้จะเป็นผลงานที่ฝ่ายนายจ้างพอใจแต่ในเวลาเดียวกันนั้นมันก็เป็นความเครียดแค้นให้กับฝ่ายศัตรูไปด้วยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องแบบใครดีใครอยู่คนที่แน่กว่าคนที่ไวกว่าย่อมมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่อยู่รอดและที่แน่ๆก็คือพวกนักล่ารับจ้างทั้ง12คนต่างก็พยายามระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ดูเหมือนมันจะอึดอัดและรู้สึกไม่ค่อยชอบใจนักกับการที่ต้องว่างเว้นภารกิจเสียหลายต่อหลายวันกระทั่งสายของวันนั้นทุกคนมองเห็นพันตรีโรเจอร์เดินกลับมาที่พักสิ่งที่น่าสนใจก็คือซองกระดาษสีน้ำตาลในมือของแกเสียมากกว่าเพราะลักษณะซองแบบนี้นั้นมันเป็นซองบรรจุคำสั่งภารกิจนั่นเอง โอเคพวกเรามีงานออกกำลังกายกันอีกแล้ว เสียงพันตรีโรเจอร์ดังมาถึงก่อนที่ตัวเองจะเข้ามาในที่พักคนที่ได้ยินยิ้มด้วยความพอใจโดยไม่มีอาการเบื่อหน่ายแต่อย่างใดเลยในขณะที่จ่าดาวเหนือล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบยกขาทั้งสองข้างขึ้นพาดบนโต๊ะกินข้าวด้วยอาการเหมือนกับยียวนทั้งๆที่คนทำไม่มีเจตนา กระทั่งพันตรีโรเจอร์เข้ามาถึงแล้วร่อนซองสีน้ำตาลซองนั้นส่งให้ กว่าจะเสร็จศึกในลาวนะผมว่าพวกคุณเป็นเศรษฐีกันแน่เลยพันตรีโรเจอร์พูดอันหมายถึงเงินรางวัลที่พวกนักล่ารับจ้างได้รับแต่ละครั้งล้วนเป็นเงินก้อนโตทั้งสิ้น ถึงพวกผมจะเป็นเศรษฐีจริงนะก็เป็นเพียงแค่บางคนเท่านั้นแหละแต่สงครามลาวแบบเนี้ยผมว่าทั้งอเมริกันทั้งโซเวียตนะเป็นเศรษฐีกันทั้งประเทศเอาเลยเชียวละ จ่าดาวเหนือตอบแบบประชดเป็นการประชดที่ประเทศเล็กๆโง่ๆไม่มีอะไรสลักสำคัญต้องมาเป็นสนามทดสอบทดลองความเป็นมหาอำนาจของประเทศทั้งสองอาวุธสารพัดชนิดด้วยจำนวนมหาศาลที่ถูกส่งเข้ามาสังหารคนในลาวมันไม่ใช่ประเทศลาวเพียงแห่งเดียวยังมีอีกหลายประเทศในโลกที่มีสภาพแบบลาว จ่าดาวเหนือไม่ได้พูดอะไรต่ออีกให้มันเลยเถิดในขณะที่คนฟังก็ได้แต่หัวเราะเท่านั้นเองเรื่องของเรื่องมันก็เลยจบลงทั้งที่คนฟังและคนพูดต่างมีเหตุผลที่ต้องการเคลียร์เหมือนกัน จ่าดาวเหนือดึงเอกสารลับสุดยอดออกจากซองแล้วอ่านทันที เฮ้ยรางวัล 20,000 เหรียญเว้ยคราวนี้ คนอ่านอ่านตอนสำคัญสุดของข้อความก่อนทันทีเล่นเอาทุกคนที่ฟังเกิดความกระหายอยากจะรู้ทันทีเหมือนกันทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ใช่เพราะเงินหรอกหรือที่ต้องมาเป็นนักล่ารับจ้างแบบนี้แล้วเงินขนาดนี้ใครเราจะปฏิเสธ งานกู้ชีวิตนักบิน F4 Phantom เครื่องบินตกห่างจากเชียงขวางไปทางใต้ประมาณ10 กิโลนักบินคนเดียวมันสละเครื่องโดดร่มออกมาได้คาดว่ายังมีชีวิตอยู่นอร์แมนให้พวกเราไปรับตัวนักบินมาให้ได้รายละเอียดมีแค่นี้ว่ะ จ่าดาวเหนือจบความแปลแบบรวบรัดให้ทุกคนในชุดฟังแล้วหันมาสอบถามพันตรีโรเจอร์ต่ออีก นักบินยศอะไรเมเจอร์ พันตรีทหารอากาศเป็นหัวหน้าฝูง F4 เครื่องตกเมื่อไหร่ตอน 2:00 เมื่อคืนแล้วทางคุณรู้ได้ไงนักบินยังมีชีวิตอยู่เป็นรายงานจากนักบินลูกฝูงที่บินตรวจการในขณะเครื่องตกเครื่องโดนอะไรถึงตกน่าจะเป็นแซม7จากท่าเรือฮานอยในภารกิจโจมตีเรือนักบินเมื่อโดนจรวดแล้วก็พยายามนำเครื่องกลับฐานบินอุดรแต่กลับไม่ถึงเครื่องมันตกซะก่อนแล้วบริเวณที่ตกที่ว่า10 กิโลเมตรทางใต้ของเมืองเชียงขวางเนี่ยมันตรงไหนกันแน่อันนี้ไม่มีปัญหาเมื่อเราไปถึงบริเวณนั้นแล้วเราใช้เรดาร์จากเครื่องตรวจหาได้ไม่ยากคุณมีแผนที่บริเวณนั้นมาด้วยหรือเปล่ามีสิในกระเป๋าผมนี่แหละโอเคขอผมดูหน่อย จ่าดาวเหนือรับแผนที่มาตราส่วน1:50,000จากพันตรีโรเจอร์มากางออกแล้วพิจารณาทันที ชิบหายป่าดงดิบทั้งนั้นเลยนี่ว่าประเทศนี้ทำไมกูว่าภูเขามันเยอะนักวะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่ลาวทั้งประเทศจะมีพื้นที่ภูมิประเทศเป็นภูเขาเสีย 90% ไม่มีหมู่บ้านไม่มีถนนแล้วมันจะมีพวกไอ้แกวอยู่หรือเปล่าวะ จ่าดาวเหนือพูดเป็นภาษาอังกฤษซึ่งพวกตัวเองก็ฟังรู้เรื่องในขณะที่พันตรีอเมริกันทั้งสองต้องเสียวสันหลังวาบจนถึงกับตัวชาเพราะรู้ดีว่าสภาพของเชลยอเมริกันที่ถูกไอ้พวกเวียดกงจับจะเป็นอย่างไรเชื่อได้ว่าไม่มีนรกขุมไหนจะทนทุกข์ทรมานเท่านี้อีกแล้ว นอร์แมนมีรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับข้าศึกบริเวณนี้บ้างไหม จ่าดาวเหนือหันไปถามทั้งพันตรีโรเจอร์และพันตรีคอริน ไม่มีเลย นั่นคือคำตอบแต่จ่าดาวเหนือหรือแม้แต่คนอื่นๆก็ไม่ได้ผิดหวังอันใด จำเป็นต้องรับงานซะแล้วละวะพวกเรามืดแปดด้านแค่ไหนก็ต้องไปว่ะ จ่าดาวเหนือบ่นในขณะที่ลุกเดินไปหาหม้อชงกาแฟ จะให้เริ่มงานเมื่อไหร่เมเจอร์ออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลย จ่าดาวเหนือก้มมองเวลาที่ข้อมือบอกเวลาเกือบ4 โมงเช้าแล้วรวมเป็นเวลาเกือบ8 ชั่วโมงที่พันตรีนักบิน F4 เครื่องนั้นอยู่ในระหว่างเวลากำหนดชะตาชีวิตของตัวเองเชื่อเถอะว่าไอ้พวกเวียดกงในเขตเมืองเชียงขวางมันคงไม่ยอมปล่อยให้มีเครื่องบินตกโดยที่มันไม่สนใจจะไปตรวจดูก่อนอย่างแน่นอน ทีนี้ปัญหามีอยู่ว่าป่านนี้ไอ้พวกเวียดกงมันไปถึงแล้วหรือยังเท่านั้นเอง ไปงั้นเตรียมตัวไว้พวกเราโอเคเมเจอร์ขอเวลาครึ่งชั่วโมงคุณแจ้งเตือนหอยติดเครื่องคอยได้เลย จ่าดาวเหนือบอกกับพรรคพวกและพันตรีโรเจอร์และพันตรีคอลลินก็จัดการหมุนโทรศัพท์ไปหานักบินทันทีเหมือนกัน ใช้เวลาเพียง10 กว่านาทีเท่านั้นทั้ง12คนในคราบชุดดำตั้งแต่หมวกปีกถึงรองเท้าเดินป่ากับอุปกรณ์พิเศษสำหรับภารกิจลับเฉพาะก็พร้อมที่จะออกเดินทางเช่นเดียวกับพันตรีอเมริกันทั้งสองคนที่มีแค่ปืนพกขนาด11 มม.ที่เอวกับวิทยุมือถือไอคอมคนละเครื่องก็พร้อมเดินทางทันที ทั้ง14คนนักรบจาก2สัญชาติขึ้นรถตู้ขนาดใหญ่ที่หน้าบ้านพักเดินทางมุ่งสู่ลานจอดฮอในบริเวณสถานทูตชนิดรีบเร่งราวกับพายุทั้งนี้เพื่อที่เวลาทุกวินาทีนั้นมันแสนจะมีค่าสำหรับชีวิตนักบิน F4 จึงต้องรีบที่สุดฮอแบบเบล2ลำติดเครื่องคอยอยู่ก่อนแล้วทั้ง14คนแบ่งพวกกันขึ้นประจำทันทีจ่าดาวเหนือมองเห็นพันเอกนอร์แมนกำลังยืนมองที่เฉลียงอาคารบก.กองกำลังสหรัฐจ่าดาวเหนือมองเห็นวิทยุแบบเดียวกันกับของตนในมือจึงกดปุ่มสัญญาณเรียก สวัสดีพันเอกนอร์แมนสวัสดีนอสตาเช้านี้อากาศดีนะครับปลอดโปร่งดียังไงยังไงก็ขอให้ภารกิจปลอดโปร่งด้วยก็แล้วกันนะนอสตาพยายามเอาเขากลับมาขณะมีชีวิตอยู่นะหากคุณทำสำเร็จผมมีรางวัลเพิ่มให้คุณอีกไม่ต้องห่วงนะนอร์แมนผมจะพยายามถ้าผมไปถึงก่อนไอ้พวก VC นะ จ่าดาวเหนือพูดวิทยุกับพันเอกนอร์แมนในขณะที่หอกำลังดึงตัวลอยสูงขึ้นเป็นครั้งแรกที่ต้องออกภารกิจในตอนกลางวันดังนั้นนักล่ารับจ้างจึงรู้ว่ามีคนมากต่อมากให้ความสนใจแก่พวกเขาการมองด้วยตาเปล่าอาจจะไกลเกินที่จะเห็นหน้าได้อย่างชัดเจนแล้วสำหรับคนที่มองจากกล้องขยายล่ะถึงจะส่องมาจากมุมใดของพื้นที่ก็ตามย่อมเห็นได้อย่างชัดเจนพันตรีอเมริกันทั้งสองคนจะคิดอย่างไรไม่ทราบแต่พวกนักล่ารับจ้างทั้ง12คนรู้แล้วว่าความลับในการมาของพวกเขานั้นบัดนี้ถูกเปิดเผยเสียแล้วแน่นอนคนที่เห็นต้องรู้ว่าพวกเขาเป็นทหารไทยแต่จะเป็นพวกไหนนั้นอาจจะไม่รู้และคงไม่รู้ว่ามีภารกิจอะไรในขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามเริ่มเข้ามาใกล้ตัวพวกเขาเสียแล้วต่อไปนี้คงไม่ยากอะไรที่จะติดตามหารายละเอียดเพิ่มเติม จ่าดาวเหนือปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปเห็นได้จากสายตาที่ทอดยาวออกไปอย่างไร้จุดมุ่งหมายคนอย่างจ่าดาวเหนือเมื่อเกิดความคิดเสมอด้วยความคิดที่ทันเหตุการณ์แบบนี้จึงทำให้ไม่เกิดความประมาทและผลของมันที่ตามมาก็คือการอยู่รอดของชีวิตและความสำเร็จในภารกิจ เวลาผ่านไปกี่นาทีไม่มีใครสนใจและไม่สนใจแม้แต่ภาพทางพื้นล่างออกจากเขตตัวเมืองเวียงจันทร์เข้าสู่เขตป่าและภูเขาสีเขียวของดงดิบดูเต็มพรึดไปหมดบางครั้งมองเห็นสายควันที่ลอยอ้อยอิงออกมาจากเขตหมู่บ้านพวกชาวเขาซึ่งก็มีอยู่มากมายหลายเผ่าในลาวนั้นไม่มีถนนหนทางไม่มีรถวิ่งให้เห็นอย่างในเมืองไทยออกจากเวียงจันทร์ด้วยระยะทางเกือบ200กิโลเมตรไม่มีเมืองใหญ่ๆให้เห็นเลยตลอดเส้นทางจะมีก็แต่หมู่บ้านเล็กๆในเขตชนบทที่ห่างไกลความเจริญเท่านั้น ใครเลยจะคิดบ้างว่าแม้พวกเขาจะห่างจากกลิ่นไอของความเจริญอย่างเมืองหลวงแต่กลิ่นไอของความตายจากการทำสงครามอยู่ห่างจากตัวพวกเขาเพียงแค่เอื้อมเท่านั้นเองโดยไม่มีมาตรการใดๆจากคนที่เป็นรัฐบาลจะประกันความปลอดภัยได้มันเป็นความผิดของพวกเขาหรือหากไม่ใช่ความผิดมันก็ต้องเป็นเวรกรรมของพวกเขา ฮอบินลอยตัวสูงเกือบ 10,000 ฟุตมองเห็นนักบินพูดในวิทยุตลอดเวลาคงจะคุยกับเครื่องอีก2ลำที่บินมาเสริมหรือจะติดต่อกับใครก็ไม่รู้ได้เพราะไม่ได้ยินกระทั่งสัญญาณไฟแดงในห้องโดยสารสว่างขึ้นทุกคนจึงรู้ได้ว่าจุดส่งลงใกล้จะถึงแล้วการเตรียมการจึงเริ่มขึ้นฮุกเกอร์สายส่งถูกเกาะเข้ากับหน้าอกของแต่ละคนโดยไม่ต้องออกคำสั่งฮอส่งลง2ลำกับคุ้มกันอีก2ลำรวมเป็น4ลำต่างลดเพดานบินลงอย่างรวดเร็วพวกนักล่ารับจ้างได้รับการชี้บอกตำแหน่งที่ F4 ลำนั้นตกควันไฟยังลอยโผล่เหนือยอดไม้มาให้เห็นกับไฟป่าที่เกิดจากการระเบิดของเครื่องบางจุดที่เกิดไฟห่างจากจุดศูนย์กลางไปเกือบ500 เมตรแสดงถึงอำนาจอันรุนแรงจากการระเบิดฮอคุ้มกันบินตีวงห่างออกไปเกือบ300 เมตรขณะที่ฮอส่งลงเตรียมร่อนลงต่ำโดยกะให้ห่างจากจุดระเบิดไม่มากนักการโรยตัวลงจากเครื่องในเวลากลางวันแบบนี้ไม่ใช่ของยากอะไรเลยสำหรับมืออาชีพอย่างพวกนักล่ารับจ้างในใจนั้นก็ได้แต่ภาวนาว่าหากไอ้พวกเวียดกงมันมีอยู่ในบริเวณนั้นจริงก็ขอให้มันได้ให้โอกาสแก่พวกตนบ้างขอให้ได้ลงพื้นได้ตั้งตัวเสียก่อนเถิดหลังจากนั้นจะเล่นอะไรกันก็เอาทั้งนั้น